เป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไมหรอ ก็เนี่ยแจ็คกับโรสอะเขาต้องมาจากกันเพราะเรือไททานิกอะชนภูเขาน้ำแข็งทำให้เรือล่มทำไมต้องชนด้วยก็ไม่รู้
เอาแล้วถ้าไม่ชนจะมีหนังออกมาให้เราดูไหมล่ะ
อยากรู้สาเหตุที่เรือไททานิกล่มไหม เรือไททานิกเนี่ยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกและก็เป็นมรดกโลกด้วยนะ
ใช่ข้าวหอมรู้หรือเปล่า
ก็พอรู้มาอยู่
ทุกคนรู้ไหมคะว่าไททานิกสร้างเสร็จเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เลยใช้เวลาสร้างนานถึง สอง ปี และไททานิกเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง สาม สนามฟุตบอลและสูงถึง ยี่สิบห้า ชั้น ชื่อเต็มของไททานิกก็คือ Royal Mail Ship Titanic เป็นเรือที่ใช้ขนส่งไปรษณีย์จากประเทศอังกฤษไปที่นิวยอร์กค่ะ นอกจากนี้เนี่ยไททานิกยังได้รับฉายาว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจมหรือ Unsinkable Ship ด้วยนะคะ
ต่อมาเรือไททานิกได้ใช้จริงในวันที่ สิบ เมษายน คศ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง โดยบรรจุผู้โดยสารประมาณ สองพันสองร้อย คน เดินทางจากเซาท์แฮมป์ตันสหราชอาณาจักร ไปยังนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยในเรือแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง คือชั้นของพวกคนไฮโซ นักออกแบบเรือและนักสร้างเรือ ส่วนชั้นที่ สองสำหรับนักท่องเที่ยวและนักข่าว ส่วนชั้นที่ สามสำหรับผู้โดยสารทั่วไป โดยความหรูหราก็จะเพิ่มขึ้นไปในแต่ละชั้น โดยในเรือไททานิกมีจุดเด่นที่สำคัญคือมีห้องโทรเลขภายในเรือ ซึ่งสามารถติดต่อส่งข้อความหาคนภายนอกได้ และยังมีกัปตันคือเอ็ดเวิร์ด จีสมิธเป็นกัปตันที่ดังมากๆในสมัยนั้นค่ะ
ที่เรือไททานิกล่มแล้วทำให้ผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่รอดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าประมาทในด้านความปลอดภัย ในเรือเนี่ยมีการเตรียมเรือชูชีพไว้เพียงแค่ ยี่สิบ ลำ ซึ่งสามารถบรรจุคนได้เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย คนเท่านั้น และก่อนหน้านี้บนเรือเองก็ยังไม่ได้มีการซ้อมและอบรมทางด้านความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้ว และในวันที่ ห้า ของการเดินเรือ วันที่ สิบสี่ เมษายน คศ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หรือในวันที่เรือจมนั่นเองค่ะ กัปตันได้ตัดสินใจนำถ่านหินทั้งหมด ใช้เป็นพลังงานเพิ่ม จึงทำให้จากเรือไททานิกที่วิ่งเร็วอยู่แล้ว วิ่งเร็วขึ้นไปอีกเป็น ยี่สิบสองจุดห้า นอต หรือ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในวันนั้นยังมีโทรเลขโทรเข้าหาตลอดทั้งวัน ว่าให้ลดความเร็วลงหน่อย เพราะมหาสมุทรแอตแลนติกในวันนั้น มีความหนาวต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง แต่ก็ยังไม่มีใครสนใจ จนในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบห้าเรือในละแวกนั้นก็ได้ส่งสัญญาณเตือนอีกครั้ง ว่าข้างหน้ามีภูเขาน้ำแข็งอยู่ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เพราะนี่คือ Unsinkable Ship ในเวลาห้าทุ่มสามสิบห้าผู้ช่วยกัปตันได้ขึ้นไปสังเกตการณ์ข้างบนเรือ และเจอภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า จนในเวลาห้าทุ่มสี่สิบได้ทำการหักเรือหลบ แต่ก็ไม่พ้นทำให้น้ำเข้าเรือและหักจมไปในที่สุด และในตอนอยู่ในเรือ ด้วยความที่เรือใหญ่มาก คนในเรือจึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรือจะจมแล้ว
แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเราเรือถ้าเรือชนภูเขาน้ำแข็งไปตรงๆเลยเนี่ยอาจเรืออาจจะไม่ล่มก็ได้ แล้วพอผู้โดยสารทุกคนรู้แล้วนะคะ ว่าเรือกำลังจะล่มจนอีก พันห้าร้อย กว่าชีวิตที่ยังไม่ได้ขึ้นเรือ บางคนก็ยอมตายอยู่ในนั้นทำใจไปแล้วบ้าง บางคนก็กระโดดแล้วก็ว่ายน้ำไปตายเอาดาบหน้าเสร็จแล้วคนที่ขึ้นเรือได้ก็รีบกันพายเรือเพื่อที่จะ ออกไปให้ไกลไททานิกที่สุดเพื่อที่เรือจมแล้วแรงดึงจะได้ไม่ต้องดึงกลับมานะคะ และสรุปแล้วคนที่รอดก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย คนค่ะ
การวิเคราะห์ผลที่ตามมาหลังจากที่เรือล่ม มีการออกข่าวผิดเยอะมาก ทรัพย์สินเสียหายกว่า สี่ ล้านดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทย มีการเพิ่มกฎหมายความปลอดภัยเพิ่มขึ้น หนึ่ง เรือทุกลำต้องมีเรือชูชีพเพียงพอ สอง ต้องมีการรับโทรเลขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสาม ปีต่อมา โรเบิร์ต บัลลาร์ด และจีนลูอิส มิเชล ได้ค้นพบซากเรือไททานิกบริเวณชายฝั่งนิวฟันด์แลนด์ประเทศแคนาดา จนทำให้มีการ สำรวจซากเรือไททานิกนำมาจัดเป็นมรดกโลก และในปีคศ สองพันสิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายห้ามเก็บกู้ซากเรือไททานิก และในปี สองพันสิบเก้า สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส และแคนาดาได้ทำสัญญาร่วมกันว่าจะไม่มีการเก็บกู้ซากเรือไททานิกอีก
โดยแนวทางการใช้ชีวิตของเรื่องนี้นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยอยู่ในความไม่ประมาทและก็ไม่ยโสคิดว่าตัวเองดีที่สุด แล้วก็เรื่องของการแบ่งชนชั้นของคนในสังคมค่ะ
เอายังเอายัง
ขอบคุณค่ะ